ถ้าคนที่ไม่เคยผิดพลาด หมายถึงคนที่ไม่ทำอะไรเลย หมายถึงว่าถ้าคนที่ไม่ทำอะไรเลย แสดงว่ามันก็ไม่มีความสำเร็จปะหรือไม่มีความผิดพลาดปะเอออันนี้ยากเนาะคนที่ทำอะไรแล้วผิดพลาดแล้วเรียนรู้กับมัน มันหมายถึงว่าสิ่งที่เราได้เรียนรู้กับสิ่งที่มันผิดพลาด อันนี้คือการจัดการกับตัวเองนะครับ หมายถึงว่าคนเราอ่ะต้องการความผิดพลาดอยู่แล้วแหละนะฮะ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเมื่อผิดพลาดเนี่ยเราจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ จะได้เรียนรู้วิธีการหรือแนวทางใหม่ๆ ในการก้าวข้ามผ่านมันไปนะครับแล้วพอครั้งหน้าเราเจอความผิดพลาดแบบนี้อีก เราเจอสิ่งพวกนี้เกิดขึ้นอีก มันจะทำให้เราเองอ่ะสามารถก้าวข้ามผ่านอุปสรรคหรือวิธีการหรือแนวทางเนี้ยไปได้ไวมากขึ้น หรือปัญหาที่เราเคยเจอเนี่ยได้ไวมากขึ้น แต่สิ่งหนึ่งครับที่มันอาจจะบอกว่าคนเรากำลังกลัวที่จะเผชิญกับความผิดพลาดแค่นั้นเอง ถ้ากลัวที่จะเผชิญกับความผิดพลาดมันอาจจะเข้าในสิ่งที่บอกว่าเขาไม่ทำอะไรเลย หมายถึงเขาจะหนีจากปัญหา เขาไม่แก้ปัญหา เขาจะไม่เข้าไปจัดการกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรครับ เขาก็อาจจะไม่ทำสิ่งพวกนี้ แต่พอไม่ทำครับ ผลที่มันเกิดขึ้นคืออะไรครับ เขาก็จะไม่รู้ครับว่าพอมันมีปัญหาพวกนี้เข้ามาเนี่ย เขาจะจัดการปัญหากันยังไง เขาจะมีวิธีการในการดีลกับปัญหานี้ยังไง เขาจะมีวิธีการในการก้าวข้ามผ่านปัญหานี้ยังไงนะฮะ และเขาก็จะหนี พอเขาหนีเขาก็จะหนีไปตลอดชีวิต เขาก็หนีเขาก็จะหนีไปตลอดเวลาในการทำงาน เพราะฉะนั้นปัญหาในการทำงานมีเข้ามาตลอดเวลาครับ ปัญหาในชีวิตมีเข้ามาตลอดเวลาครับ เมื่อไหร่ถ้าเราไม่ก้าวข้ามผ่านเรื่องของความกลัวพวกนี้นะครับ มันก็จะทำให้เราไม่เกิดเรื่องของความมั่นใจในการเผชิญกับปัญหา เราก็จะไม่เกิดเรื่องของการที่จะก้าวข้ามผ่านปัญหาด้วยตัวเราเองนะครับ สิ่งนี้ครับสำคัญครับ